สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับก็ พระบ้าน เหมาเหมานะครับนะมาแล้วนะฮะวันนี้มี อี พี ใหม่นะครับเนาะเป็น อี พี พิเศษนะครับก็วันนี้นะครับสี่ร้อยบาททุกองค์ทุกชิ้นนะพี่นะพี่ๆที่สนใจนะครับโทรเข้ามาสอบถามกันได้ผ่านเบอร์โทรนี้เลยนะฮะศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้านะพี่นะเบอร์นี้นะครับหรือว่าพี่ๆท่านไหนที่สะดวกอ่าแอดไลน์นะครับเป็น ไลน์ แอดนะพี่นะ แอด เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะพี่นะมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเบอร์โทรแอดไลน์ได้เหมือนกันนะพี่นะก็แล้วแต่พี่ท่านไหนที่สะดวกแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็วันนี้ผมคัดมาแบ่งปันพี่ๆกันนะวันนี้สี่ร้อยบาททุกองค์ทุกชิ้นเลยนะครับเดี๋ยวไปชมกันนะพี่นะ สำหรับองค์แรกวันนี้นะครับเป็นองค์นี้เลยนะพี่นะเป็น พระผงนะครับนะขูสลอดนะครับพระผงกุขูสลอดนะฮะนี่ครับ พิมพ์หลวงพ่อปานนะพี่นะ สองคุดนะฮะ สี่ร้อยบาทนะครับผม เอาแบบนี้เลยนะครับสี่ร้อยบาทนะฮะรายการแรกนะครับรายการต่อไปนะครับนี่ฮะ เป็นพระลีลาสองหน้านะพี่นะ พระลีลาสองหน้านะครับกุกำอากำแพงเพชรนะฮะนะน่าจะเป็นกุอะไรนะ ลานดอกไม้ป่ะฮะถ้าผมจำไม่ผิดนะมีหลายกุนะพี่เนาะก็ขออนุญาตไม่ยัดกุแล้วกันนะครับเป็นพระลีลากำแพงแล้วกันเนาะพิมพ์สองหน้านะฮะแบบนี้นะครับ เนื้อดินนะพี่นะเก่าๆสวยๆแบบนี้นะครับเอาสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ นางพญาครับ เป็นนางพญาเข่าโค้งนะพี่นะกูวัดนางพญานะฮะ เนื้อดินสวยๆแบบนี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะฮะรายการต่อไปนะครับ เป็นพระเทิดนะพี่นะพระเทิดลพบุรีนะครับ นะฮะเนื้อชินนะพี่นะปิดทองนะครับด้านหน้านะฮะ สี่ร้อยบาทนะครับ รูปภาพเพิ่มเติมทักมาขอได้เลยนะพี่นะทักมาคุยกันได้เลยนะครับเดี๋ยวผมส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ชมกันนะพี่นะ แบบนี้นะครับรายการต่อไปนะครับ <coughs> หนักปกนะฮะ ชิ้นนี้เป็นสนิมแดงนะพี่นะนี่นะครับมาพร้อมจับขอบแบบนี้นะฮะ รายการนี้สี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญครับ <coughs> เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะพี่นะ นั่งเสือนะฮะเสือคู่แบบนี้นะพี่นะไม่แน่ใจนะครับว่าปีอะไรนะครับ เนี่ยเขาบอกสองแปดนะครับเนาะ รุ่นไหนนะไม่แน่ใจนะพี่นะเพราะว่าไม่เป็นเลยนะครับนะเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะฮะ เอาดูชอบจัดไปนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ นี่เลยนะเป็นพระร่วงนะครับนะพระร่วง อ่าหลังลังปืนนะครับองค์นี้นะฮะ เนื้อชินนะพี่นะองค์นี้เป็นเนื้อชินเงินนะครับ สุโขทัยนะฮะ ครับเก่าๆแบบนี้นะพี่นะเอาสี่ร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับ <coughs> เป็นเหรียญนะฮะชิ้นนี้นะครับเป็นเหรียญเสมานะพี่นะเหรียญเสมาหลวงพ่อไปนะครับพ่อไปวัดกำแพงนะฮะ นะครับ เก่าๆเนื้อแห้งๆนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ เป็นเหรียญนี้นะฮะเหรียญปราบห่อนะพี่นะ สี่ร้อยบาทนะครับ <coughs> รายการต่อไปนะครับ นี่เลยนะฮะ เหรียญหล่อหลวงพ่อสุขนะครับชิ้นนี้นะฮะเป็นเนื้อตะกั่วนะพี่นะเก่าๆแบบนี้นะครับ เอาสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ พระพุทธชินราชใบเสมาเนื้อดินนะพี่นะชิ้นนี้เป็นฐานสูงนะครับ เนี่ยลาลักเดิมๆนะพี่นะเนื้อเดิมๆเลยนะครับ นี่กูวัดใหญ่นะพี่นะ นะฮะ องค์นี้ลาลักเดิมๆเลยนะพี่นะสวยๆแบบนี้นะครับสี่ร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบนะฮะชิ้นนี้เป็นหัวไม้ขีดนะครับองค์นี้ฐานสี่เหลี่ยมแบบนี้นะพี่นะ แบบนี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะครับนะดูชอบจัดไปนะครับรายการต่อไปนะฮะ พระรอดนะครับนะเนื้อดินนะครับแบบนี้เลย บินเดิมนะพี่นะอันนี้นะครับบินเก่านะฮะ บินเดิมๆแบบนี้นะพี่นะเก่าๆแห้งๆครับผมดูชอบจัดไปนะครับสี่ร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับ เป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับ ชิ้นนี้นะฮะหลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนนะครับ พิมพ์ใหญ่ไม่แต่งตะไบนะพี่นะ นี่นะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับเนื้อหาเก่านะพี่นะเก่าสวยเลย รายการต่อไปนะครับ พระสมกอนะครับองค์นี้นะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนะพิมพ์ใหญ่ข้างกระหนกนะครับ รายการนี้นะฮะเนื้อหาดีๆแบบนี้นะครับสี่ร้อยบาท รายการต่อไปนะครับ พระคงครับ องค์นี้เป็นเนื้อดินนะพี่นะ พระคงเนื้อดินนะครับ เนื้อออกเขียวนะพี่นะเอาสี่ร้อยนะครับนะสวยๆแบบนี้นะฮะรายการต่อไปนะครับ หลวงพ่อไปนะฮะองค์นี้นะครับจอบหลวงพ่อไปนะพี่นะจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะครับเก่าๆเลยนะฮะนะเนี่ยดูเนื้อหานะครับ ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับนะเนี่ยเนื้อหาเขาจัดเลยนะครับนะเหลืองแห้งสวยนะครับนะแก่ทองนะพี่นะ ดูแบบนี้นะพี่นะใครดูชอบนะครับจัดไปฮะเอาสี่ร้อยบาทนะครับ รายการต่อไปนะครับ เหรียญนะฮะ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะพี่นะเหรียญนี้นะครับ หลังยันตะกร้อแบบนี้นะพี่นะปีสองหนึ่งนะฮะ เหรียญน่าจะเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะพี่นะเนื้อทองแดงรมดำนะครับแต่ว่าเจ้าของเขาน่าจะไปปิดทองมานะพี่นะเนี่ยเก่าๆแบบนี้เลยนะครับ เอาดูชอบนะพี่นะจัดไปเลยนะครับสี่ร้อยบาทนะฮะ รายการต่อไปนะครับ พระปิดตาเนื้อผงหลวงพ่อแก้วนะพี่นะองค์นี้เป็นหลังเรียบนะครับนี่ฮะลงรักปิดทองเก่าๆเลยนะครับ สวยๆเลยนะพี่นะชิ้นนี้นะครับ สี่ร้อยบาทพอพี่นะฮะอ่ะขายไว้ก็ได้เลยนะครับนะสวยๆแบบนี้นะครับรายการต่อไปนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยฮะ เป็นเหรียญกลมนะพี่นะชิ้นนี้นะครับ เนี่ยเดิมๆเลยนะ ตอนแรกว่าจะระเบิดกรอบออกนะเพราะว่ากรอบเขามาแบบนี้นะฮะแต่ว่าเหรียญเขาสภาพเดิมๆเลยนะก็เลยอ่ะเดี๋ยวเอาไว้แบบนี้ก่อนละกันนะฮะพร้อมกรอบแบบนี้นะครับนะมาพร้อมกรอบแบบเดิมๆเลย เอาสี่ร้อยบาทนะครับเหรียญกลมนะพี่นะคมมากนะฮะเนี่ย อ่าแบบนี้นะครับ ดูชอบจัดไปนะพี่นะสี่ร้อยบาทนะครับรายการต่อไปนะครับ เป็นพระปิตานะฮะเนื้อผงนะพี่นะอันนี้เป็นพระใหม่นะครับนะ อ่าเป็นอาจารย์ต้อมนะครับนะวัดท่าสะแบงนะฮะ นี่นะครับ พระปิตาเนื้อผงอาจารย์ต้อมนะไม่ได้มีไม่ไม่มีกล่องมานะครับเนาะผมได้มาแบบนี้เลยนะฮะ เพิ่งไปเหมาของมานะแล้วก็ได้ติดมานะฮะมีอาจารย์ต้อมกับหลวงปู่ศิลาเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะครับเนาะแต่วันนี้เดี๋ยวเอามาแบ่งองค์นี้ก่อนแล้วกันนะฮะเอาสี่ร้อยบาทนะครับ ใครรู้จักก็จัดไปแล้วกันนะฮะ ใครเก็บอยู่นะสายนี้นะครับ สี่ร้อยบาทนะฮะ คมสวยดีนะพี่นะผมว่าพระเขาทำมาสวยมากเลยนะฮะคมๆแบบนี้ นะครับก็ เห็นได้ข่าวว่าเป็นพระกำลังดังเลยนะพี่นะก็ใครเก็บนะครับจัดไปเลยนะฮะสี่ร้อยบาทนะครับ อ่ะต่อไปนะครับ นี่ครับสองรายการสุดท้ายครับ เป็นพระหลวงปู่ศิลานะฮะได้มาสองชิ้นนะพี่นะ นี่ครับดวงเศรษฐีรุ่นหนึ่งนะทั้งคู่เลยนะครับ ผมเอาองค์ละสี่ร้อย นี่นะฮะ ดูเอานะพี่นะ ใครชอบองค์ไหนก็ บอกองค์นั้นแล้วกัน <laughs> นะฮะอ่ะอาทีละองค์อาทีละองค์นะครับนะ นี่ครับ สวยทั้งคู่นะครับนะได้มาสองชิ้นนะครับแบบนี้นะฮะ หลวงปู่ศิลานะครับนะคมๆเดิมๆเลยนะพี่นะพระผง พระผงยุคใหม่นี่ผมยอมยอมรับอย่างหนึ่งว่าคือความคมความละเอียดของของหน้าตาพระอะไรเงี้ยคือค่อนข้างสวยเลยนะครับเนี่ยฮะ แบบคมมากเลยนะครับนะยันเย็นเลยสวยเลยไม่มีล้มเลยนะครับ อ่ะดูชอบจัดไปแล้วกันนะพี่เนาะสี่ร้อยบาทนะฮะ ตามนี้นะครับ จบแล้วนะพี่นะวันนี้นะครับ ก็คลิปนี้นะฮะได้มาแบ่งปันเท่านี้นะพี่นะพี่ๆท่านไหนที่สนใจนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะฮะผ่านเบอร์โทรนี้นะครับนะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง แปด ห้า ห้า สาม ห้า นะครับ หรือพี่ๆที่สะดวกสแกนอ่าหรือพี่ๆสะดวกแอดไลน์นะครับ เป็น ไลน์แอดนะพี่นะ แอด เก้า สาม เจ็ด จี วาย ไอ ซี แอล นะครับ ก็ตามนี้เลยนะพี่นะ เบอร์โทรก็แอดไลน์ได้นะครับเนาะแต่ว่าก็บางทีอาจจะตอบช้านิดนึงนะครับ ก็รบกวนนะฮะถ้าทักมาแล้วไม่ตอบพี่โทรมาจี้ได้เลยนะพี่นะ เบอร์โทรตามนี้นะฮะให้ไว้แล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมกันนะครับ สวัสดีครับ